สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าสามห้า เกมนะครับผม และทุกท่านกำลังอยู่กับเกม Marvel Super War ฮีโร่ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ก็คือ Star-Lord
Attention!
แต่เป็นเลนล่างนะครับ
Attention!
มา
Attention!
โอเค ตอนนี้ทีมเรานะครับผมก็จะมี Star-Lord Carry นะครับผม แล้วก็ In Super เอ่อ Woman นะครับ
Assemble.
เอ้ยเขาเวท
Attack!
โอ้โห ธานอส
Assemble.
ธานอสโดนยับเลย ฟาร์มครับ
Assemble.
โอ้โห สู้กระลอกไม่ไหวนะครับผม ตอนนี้ต้นเกมยังไงก็ไม่ไหว
Assemble.
และยิ่งมีสควอโลโกซับด้วยนะครับผม ยังไงก็ยาก อื้อหือ แต่ถ้าเขาแก๊งกันได้ก็โอเค
Let's get it started!
First K O. An enemy hero has been defeated.
อื้อหือ ไม่
Double action!
กดกันหนักจริงๆนะครับผม
Protect ally turret. Hold on, I'll support you. Assemble. Ret- retreat, retreat.
อื้อหือ
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
ฝั่งนู้นเขามีทั้ง ฮัก
Don't attack the enemy head on.
ทั้งฮักยืนนะครับผม แล้วก็มีสควอลโกก็ยืนอีกคนนึง
Assemble.
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเลทเกมน่ากลัวมากนะครับ ทางเดียวที่เราจะ work ที่สุดก็คือ จบให้ไวที่สุดหรือไม่ก็เอาป้อมนะครับผม แต่สตาร์ลอร์ด
Gotta love a walking barrage.
สตาร์ลอร์ด สตาร์ลอร์ดที่ยืนล่างนะครับ จะค่อนข้าง
Protect ally turret.
Bombs away!
Hold it right there. An enemy hero has been defeated.
จะค่อนข้าง โอ้โห สุดยอดอิน ได้เยอะหมดสุดยอดนะครับผม จะค่อนข้าง
Action!
เล่นยากเล็กน้อยนะครับผม
On the move
โอเค
with a groove.
Attack. An enemy hero has been defeated.
โอ้โห สุดยอด ทีมเราเล่นดีมากเลยนะครับผมตอนนี้ อุ้ย หมอมา
Bombs away!
I've got you covered. Retreat.
You made me call in airstrikes!
โอ้โห อินเล่นดีจริง แล้วผมขอเรียก support เราย่อๆแล้วกันนะครับ ว่าอิน เอาละ เอาละ อื้อหือ ทีมเราได้เปรียบอยู่นะครับ ตอนนี้สกอร์ทีมโดยรวมอยู่ที่ เจ็ด ต่อสองนะผม ฝั่งผมฆ่าไปเจ็ดแล้ว ตายสอง สกอร์ของผมอยู่ที่ฆ่าไปศูนย์ ตายศูนย์ แอสซิสต์สี่นะผม แหม carry สักอย่างนะครับผม
Assemble. Attack fast.
โอ้โห เจ้าแมงมุม
Let's get it started!
Retreat. Retreat. Assemble.
ต้องระวังนะครับผม แหม สควอโลโกเขาเรียกกระรอกไม่พักเลย
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Just gonna slap. Gotta love a walking barrage.
Hold it! Right you make me so mad! An enemy hero has been defeated.
โอ้โห
Double K O.
สุดยอดครับผม อื้อหือ
Let's get it started!
ยังไงปกป้องผมที โอ้โห ธนอสธนอสเก่งเกิน
One, two, three, boom!
สุดยอดครับผม ทีมเรา อ่า ธนอสได้มณีสองเม็ดแล้วนะครับ
Victory streak.
โอ เคปุ๊บ
You made me call in airstrikes!
เฮ้ย กระรอกมาอีกแล้ว โอ้โห มากันไวจริง
Hold on, I'll support you.
อื้อหือ เจ็บมาก
Rampage. An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated.
Gotta love a walking barrage.
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โห
Time.
ได้อยู่นะผม ฝั่งเรา โอ้ย โอ้โห ตกใจพ่อหมอ โอ้ย โอ้โห ถึงว่าพ่อหมอเห่าจัง
Rampage.
เกมนี้ทีมเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับ
My sword will cleave your soul.
โอเค วันนี้ถ้าป่าเขาไม่ฟาร์มเราก็ฟาร์มต่อเลยนะผม
You made me call Ice.
โอ้โห
Shut down.
เอาละเรามาช่วยทีมแล้ว
I need help.
มาลาดนั่นเอง เกมชนะที่ป้อมนะครับทุกท่าน ผมก็จะยิงป้อมต่อไป
An enemy turret has been destroyed.
Just gonna slide over. Gotta love a walking barrage.
An enemy hero has been defeated.
Double action!
แล้วเราก็ขโมยเลสเลยนะครับ
Rampage.
Let's get it started! Double action!
เอาจูบิลี่
Let's get it started!
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับผม
An enemy turret has been destroyed.
Let's get it started!
Amazing.
You made me call in airstrikes!
โอ้โห ทีมเรา ฆ่ากันรัวๆเลย อุ้ย ผมต้องไปกันบนต่อนะครับ
Just gonna slide here. Double action!
An enemy hero has been defeated.
โอ้โห ผมตาย
An allied turret has been destroyed.
โดนกระลอกลูดนะครับผม
You've been defeated.
เรามาดูฮีโร่ของเราด้วย เพื่อนเราเล่น น่าจะโหดมากเลยเกมนี้ เอาแล้วธานอสเข้ามาช่วยแล้ว อื้อหือ ตอนนี้สกอร์ผมอยู่ที่ฆ่าไปสองตายหนึ่ง แอสซิสต์แปดนะครับผม อื้อหือ แอสซิสต์เยอะมากครับผมจังหวะนี้
On the move with Let's get it started!
เอาละโอ้โหธานอสได้มานีสี่เม็ดแล้วนะครับ สุดยอด
Double in!
An enemy hero has been defeated. Double K O.
เฮ้ย เอาแล้ว
Victory streak. An ally hero has been defeated.
Gotta love a walking barrage.
An enemy hero has been defeated.
โอเค ผมได้มาตัวหนึ่ง
Down.
ถอยก่อนแล้วกันครับ
Attack fast. Protect ally turret.
Double action!
An ally turret has been destroyed.
เล่นตอนนี้ไม่น่าคุ้มนะครับผม
You made me call in airstrikes!
โอ้โห เกาะมาจากไหนเนี่ย โอ้โห มันมีดาบอันนี้ เกาะแม่งเลยเด้ง ประมาทนะครับผม อื้อหือกระลอกลูดยับเลย ต้องมีคนช่วยเอากระรอกก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้น อื้อหือ แครี่เราโดนหนักมาก อื้อหือ
Retreat. An enemy hero has been defeated. Assemble. An enemy turret
อยู่ล่างสองตัวนะครับผม ผมกำลังคิดอยู่ แต่ผมก็วับไปแล้ว ถึงจะคิดอยู่ก็ตาม
Double action!
โอ้โห สควอเลอร์เกิลกลับมา
Just gonna slide over here.
Nice assist.
Let's get it started! Gotta love a walking barrage.
อ่าโอเค เกือบตาย
Ally turret. Ally turret has been destroyed.
Double action!
โอเคครับ
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
อื้อหือทีมเรายังไงถอยก่อนไหมพวก
Enemy turret has been destroyed.
ตอนนี้ธานอส โอ้โห ธานอ สแจ๋วมากครับ
Just gonna slide.
Nice assist.
ธานอสไปเอากลางมาได้แล้ว
Victory streak. An enemy hero has been defeated.
ผมคอยดันล่างเสริมไปด้วยนะครับ เกมนี้ไม่ได้เฉิดฉายเลยนะครับผม
Ally super minions spawning now.
In fire to claim what is mine.
Rampage.
ฝั่งเราได้เฉิดฉายกันทุกคนเลยนะครับผม
Let's get it started!
Amazing.
You made me call in airstrikes!
An enemy turret has been destroyed.
Hold on, I'll support
An enemy hero has been defeated.
Double action!
Nice assist. Double K O.
Double action!
Triple K O.
โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับผม
Three,
จบได้จบนะครับผมจังหวะนี้
Gotta love a walking barrage.
โอเค เอาละ เรามาดูคะแนนโดยรวมกันดีกว่านะครับ โอ้โหเจวิลลี่ได้ เอ็ม วี พี ไปนะผม อื้อหือเล่นเก่งจริงนะครับ อ่า ทีมเราเล่นดีทุกคนนะผม โอเคครับผม สกอร์ผมก็อยู่ที่ฆ่าไปสี่ ตายสอง แอสซิสต์สิบสองนะครับ แอสซิสต์เยอะมากเลย ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ หากทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ